สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันแล้วนะคะวันนี้ครูจะมาใช้ว่าพูดคุยกับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องสองวินะคะไม่ใช่สองวินาทีนะ วิที่หนึ่งก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์นะคะวิที่สองเรื่องของวิกฤต อันเนี้ยมันก็จะ ที่ครูฝากไว้คราวที่แล้วเรื่องของ ปัญหาสุขภาพเนาะวันนี้ก็จะมาพูดสองวิในเรื่องของสุขภาพเช่นเดิมแต่วันนี้จะมาโฟกัสในเรื่องของความดันสูงซึ่งต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้นะคะคนที่เป็นความดันสูงไม่ใช่คนอายุเยอะนะเป็นคนอายุน้อยลงเยอะมากก็คือวัยสามสิบเนาะสามสิบไปจนถึงห้าสิบหกสิบซึ่งเมื่อก่อนคนที่เป็นโรคความดันสูงส่วนใหญ่จะเป็นความดันโลหิตสูงนะคะก็จะเป็นวัยสัก สี่สิบปลายๆห้าสิบหกสิบใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ละกลายเป็นกลุ่มสามสิบอัพ ซึ่งถือว่าเป็นวัยที่ อายุน้อยอยู่นะคะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตแต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นว่า โรคเนี้ย แทบจะเป็นโรคประจำตัว ของคนวัยทำงานไปโดยปริยายนะคะ วันนี้ครูก็จะมาแชร์สองวินี้เรื่องของวิสัยทัศน์อย่างไรนะคะต้องบอกเลยว่าปัจจุบันสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญและก็จำเป็นมากแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันเกี่ยวยังไงคุณสังเกตเรื่องของ วิสัยทัศน์ปัจจุบันในเรื่องของสุขภาพเรื่องของตลาดสุขภาพนะคะตลาดสุขภาพอันนี้ครูจะให้วิสัยทัศน์ในเรื่องของ wellness เรื่องของ network marketing เรื่องของ การทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพถ้าเราสังเกตเราจะเห็นพวกของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ผลิตภัณฑ์ยาหรือว่าผลิตภัณฑ์เครื่องออกกำลังกายที่เป็นเครื่องมือในการดูแลสุขภาพนะคะคุณจะเห็นว่า ปัจจุบันต้องยอมรับว่า Network Marketing หรือการตลาดบนโลกออนไลน์การตลาดระบบเครือข่ายอันนี้มันมาหมดไม่ว่าจะเป็นกินใช้เองบอกต่อหรือว่าเป็นคนขายโดยตรงนะคะขายโดยตรงก็คือตั้งใจขายแหละ อ่า แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการบอกต่อบอกต่อในที่นี้หมายถึงว่า ให้เรากินก่อน ได้ผลบอกต่อคนอื่น แล้วก็คนที่ใช้ได้ผลก็บอกต่อไปเรื่อยๆอันนี้ถือว่ามันเป็นการตลาด marketing รูปแบบหนึ่งเลยนะคะเป็นแบบ ใช่ว่ามันเป็นเครือข่ายแต่เครือข่ายจากผู้บริโภค เวลาเราพูดถึงเครือข่ายอันนึงเราจะนึกถึงเรื่องของ อะไรอ่ะการบอกต่อการเชิญชวนใช่ไหมคะการชวนเข้ามาแต่มันมี network marketing แบบนึงก็คือ เป็นการบอกบอกจากการที่เราใช้แล้วได้ผลแล้วเราก็บอกต่อบอกต่อแต่เขาจะใช้หรือไม่อันนั้นก็เป็นใช้คำว่าเป็นเรื่องของเขา เราแค่บอกผลลัพธ์ที่เกิดกับตัวเราว่ามันดีแต่ถ้าผลลัพธ์นี้เป็นผลลัพธ์ที่เขาอยากได้ให้เกิดในชีวิตของเขาก็มาฟัง ก็มาทดลอง ก็มาลงมือทำดูว่าใช่ไม่ใช่เห็นไหมคะมันจะคนละเรื่องนะมันจะคนละใช่มันจะคนละความรู้สึกอีกอันนึงที่ครูบอกว่าวิสัยทัศน์อีกมุมนึงก็คือคนเรา คนเราควรจะดูแลสุขภาพ ก่อนที่เราจะต้องไปซ่อมมันทีหลังถูกไหมคะหลายๆคนตระหนักว่าการที่เรามีร่างกายดีมีสุขภาพที่ดีเราเอาไปทำหรือไปต่อยอดอันอื่นได้เยอะแยะมากมายว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพเรื่องของธุรกิจ เรื่องของการสร้างรายได้เรื่องของการบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะคะหรือว่า เอ่อ เป็นตัวอย่างให้กับคนที่เรารักที่เราดูแลอยู่อันนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันที่สองวิที่สองที่ตามมาก็คือวิกฤต อันนี้ต้องบอกเลยว่า มันก็เกี่ยวเนื่องกับใช้คำว่าธุรกิจในหลายๆอย่างเรื่องของสุขภาพคำว่าวิกฤตในที่นี้หมายถึงว่า ตอนเราดีๆอ่ะไม่ค่อยเห็นคุณค่า แต่เมื่อเจ็บป่วยมาน่ะคุณค่าจะมาทันทีถูกไม่ถูกคะ ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณเป็นความดันโลหิตสูง คุณต้องเข้าโรงพยาบาลคุณต้องทานยาบอกเลยว่า ยาเหล่านี้ค่อนข้างจะกินไป ใช้ระยะเวลายาวนานนะคะหรือบางเคสนะคะบางเคสหรือบางคนเนาะต้องทานยาตลอดชีวิตอะซึ่งชอบไม่ชอบคนส่วนใหญ่ไม่ชอบละค่ะเนาะเพราะเรายามันไม่ใช่อาหารนี่อาหารเรากินทุกวันได้ไม่มีปัญหาแต่ยามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกินทุกวันแล้วเราก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบแต่เมื่อถึงวิกฤตของชีวิตซึ่งเราต้องกินยา แทบจะใช้คำว่ากินเป็นอาหารเลยก็ว่าได้ในสำหรับบางคนนะกินยาเป็นอาหารหรือกินเยอะกว่าอาหารด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวครูขอเวลาแป๊บนึงนะคะ พอเราเจอปัญหาสุขภาพเนาะ เราก็ค่อยมาตระหนักว่าการมีสุขภาพดีนั้นคือเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆแต่ว่าถ้าถามครูนะคะหลายๆคนพอเจอวิกฤตแล้วค่อยมาตระหนักสุขภาพแล้วค่อยๆซ่อม นะคะซ่อมสุขภาพแล้วก็สร้างใหม่ อันนี้เราก็จะมีใช้คำว่ามีข้อมูลในการบอกต่อคนอื่นหรือว่า รู้สึกว่าสุขภาพมันเป็นเรื่องจำเป็นเนี่ยแหละค่ะเราก็จะเริ่มมีใช้คำว่า network marketing เมื่อเราเจอเพื่อนหรือคนรู้จักที่เขามีปัญหาที่เราเคยเจอมานะคะเราก็จะสามารถเล่าเหตุการณ์บอกต่อเล่าถึงความจำเป็นที่ทำไมต้องดูแลสุขภาพณตอนที่มันยังดีอยู่เพราะเมื่อเราเคยเจอวิกฤตเรารู้แล้วว่า พอมันพังอ่ะแล้วมันเรียกคืนยาก นะคะยากไม่เท่าไหร่พอกลับมาก็ไม่รู้ว่ามันจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะแต่เมื่อมันกลับมาได้ดีอันนี้ถือว่าเราจะรู้สึก เป็นลาภอันประเสริฐจริงๆการมีสุขภาพดีถึงดีแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรามีวิธีการขั้นตอนที่ดูแลรักษาตัวเองได้ดีเราก็จะสามารถบอกต่อคนอื่นๆที่เขา จะเจอวิกฤตหรือเจอวิกฤตแล้วนะคะเราก็จะสามารถเล่าแล้วที่สำคัญนะคะถ้าเรา ทานหรือว่ามีวิธีการดูแลสุขภาพเราจะสามารถส่งต่อสิ่งดีๆนี้ไปให้คุณรู้หรือไม่ว่าวิธีการเหล่านี้มันก็คือการตลาดที่เป็นระบบเครือข่าย เครือข่ายในที่นี้ไม่ใช่ว่าขายสินค้านะคะคือเครือข่ายในที่นี้หมายถึงว่าการที่เราเล่าหรือส่งต่อสิ่งดีๆที่มันเป็น มูลค่าหรือเป็นคุณค่าในการทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเราบอกต่อสร้างคนที่มีสุขภาพดีเรื่อยๆอันนี้คือเราใช้คำว่ามันเป็น marketing อย่างหนึ่งแต่เราอาจจะมีสินค้าหรือไม่มีสินค้าก็ได้แต่ที่เราขายก็คือเราขายสุขภาพดีของเราเราขายคุณภาพของเราเราขาย อ, องค์ความรู้หรือคุณค่าประสบการณ์ชีวิตที่เราเจอให้กับคนอื่นๆให้เขาเอาไปต่อยอดหรือให้เขาเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเขาถ้าเขา ใกล้จะเจอวิกฤตเหมือนเราหรืออยู่ในภาวะที่อาจจะเป็นเหมือนเราก็ได้หรือบางคนที่เขาเจอวิกฤตเหมือนเราแล้วยังหาวิธีแก้ไขหรือทางออกให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีไม่ได้ก็จะได้ไปเป็นข้อมูลเบื้องต้นเห็นไหมคะอันนี้คุณเห็นหรือไม่จริงๆอ่ะมันเป็นใช้คำว่าการตลาดในเชิงสุขภาพแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เราอาจจะไม่ได้เป็นคนขายนะคะแต่เป็นคนกินเป็นคนใช้แล้วเห็นผลจริงๆแล้วถ้าเกิดมีเพื่อนเขามาถามว่าแล้วทำยังไงจากที่เคยเป็นความดันสูงๆทำไมเดี๋ยวนี้ความดันถึงกลับมาอยู่ปกติได้แล้วไม่ต้องทานยานะไม่ต้องทานยาตามที่คุณหมอสั่งเพราะว่า เมื่อความดันเรามาอยู่ในเกณฑ์ปกติยามันก็ไม่จำเป็นแล้วเห็นไหมคะเพื่อนก็จะมาถามเราก็อาจจะให้ข้อมูลว่าอ๋อเราทานตัวนี้อยู่อ๋อเราดูแลตัวเองแบบนี้อยู่อ๋อเราใช้เครื่องมือในการช่วยในการออกกำลังกายแบบนี้อยู่เราใช้เครื่องมือในการดูแลสุขภาพของเราเป็นอาหารตัวนี้อยู่เป็นวิธีการแบบนี้อยู่เห็นไหมคะเราจะขยายไปแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดเพื่อนนำไปใช้แล้วได้ผลแล้วถ้าเข้าไปบอกต่อคนอื่นแล้วคนอื่นไม่เชื่อ เขาก็อาจจะชวนเพื่อนมาถามหรือมาปรึกษาเราก็ได้เห็นไหมคะเนี่ยมันก็เป็นใช้คำว่าเป็นการตลาดแต่เราอย่าโฟกัสใช้คำว่าอันนี้เป็นวิสัยทัศน์เหมือนที่ครูบอกข้อแรกเราอย่าโฟกัสเรื่องของการขายสุขภาพเพียงเพราะเราขายผลิตภัณฑ์ซึ่งครูบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือจริงๆการใช้ชีวิตของเรามันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งเหมือนกันที่เราขายออกไปแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นในรูปของ เงินที่เป็นตอบแทนกลับคืนมาแต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของคำขอบคุณมันอาจจะเป็นเรื่องของเขามีสุขภาพดีเป็นผลตอบแทนให้กับเรา หรือว่ามันเป็นในเรื่องของเราให้คุณค่าของเขาจากคนที่อาจจะไม่เคยหันมาดูแลตัวเองเลยไม่เคยใส่ใจสุขภาพตัวเองเลยพอได้ฟังประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาจากที่เราเป็นคนที่ความดันโลหิตสูงมากๆต้องพึ่งยาคุณหมออย่างเดียวแต่ปัจจุบันชีวิตเราตรงกันข้ามคือสุขภาพดีมากไม่ต้องทานยาแล้วแล้วก็ใช้คำว่า มวลร่างกายก็คือหุ่นดีมากขึ้นนะคะหน้าตาสดใสมากขึ้นไม่ได้เป็นโรคความดันโลหิตอีกต่อไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ขายคุณภาพชีวิตของเราขายสุขภาพของเราเมื่อเขาเห็นแล้วเขาเอาเราเป็นแรงบันดาลใจ นะคะเขาก็อยากมีสุขภาพดีขึ้นกับเราเห็นไหมคะอันเนี้ยเราก็เป็นการขายอย่างหนึ่งแล้วทีเนี้ยถ้ามีคนที่เขาเจอปัญหาเนาะเขาก็อาจจะยกเราเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วย แล้วก็อาจจะมีคนที่โทรมาสอบถามเราปรึกษาเราในเรื่องว่า ก็พยายามควบคุมตัวเองแล้วนะดูแลเรื่องการกินแล้วนะแต่ความดันมันก็ยังสูงอยู่ อยากให้เราช่วยแนะนำหน่อยว่าเรามีเครื่องมืออย่างอื่นอะไรบ้างที่พอจะให้เขาเอาไปทดลองใช้เพื่อ เป็นหนึ่งวิธีช่วยในเรื่องของควบคุมความดันโลหิตของเขาไม่ให้สูงขึ้นวันนี้ครูก็จะมาบอกสี่ตัวง่ายๆใช้คำว่าง่ายๆเราสามารถไปปรับใช้ในตัวเราได้เนาะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตแต่ว่า ความดันโลหิตสูงแต่ว่าไม่อยากทานยายังไม่อยากพบคุณหมอลองเอาวิธีเหล่านี้ ไปใช้กับตัวเองง่ายๆเลยนะคะ อย่างแรกก็คือ ทานน้ำเปล่าให้เยอะๆนะคะเยอะก็คือไม่ใช่ว่า วันละเกินลิมิตตัวเองนะเอาที่ตัวเองรู้สึกว่าเราทานแล้วเรารู้สึกว่ามันพอเพียงกับร่างกายเรานะคะ อย่าลองให้ตัวเองกระหายน้ำ ควรจะจิบน้ำบ่อยๆใน ระหว่างวันนะคะจิบบ่อยๆเพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกกระหายน้ำนั่นคือร่างกายเรารู้สึกว่าน้ำในร่างกายอะเรามันหายไปเยอะ เหมือนคนออกกำลังกายเยอะๆแล้วเสียเหงื่อก็คือเราขาดน้ำนั่นเองนะคะเราก็จะรู้สึกว่ากระหายน้ำมากอยากดื่มน้ำมากๆอย่ารอให้ร่างกายบอกเราว่า กระหายน้ำเธอจงดื่มน้ำซะตอนนี้อันนั้นหมายถึงว่า มวลน้ำในร่างกายเราหายไปและสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า ร่างกายเราอะ เป็นของเหลวถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำที่อยู่ในร่างกายเราเนาะ เมื่อไหร่ที่ร่างกายกระหายน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือจะเกิดภาวะของเลือดมันหนืด เลือดมันหนืดเพราะว่าเลือดเราก็เป็นของเหลวเมื่อไหร่ที่น้ำที่ไปช่วยให้การไหลเวียน มันน้อยลงนะคะ เลือดของเราจะมีภาวะข้นขึ้น เมื่อไหร่ที่เลือดข้นนะคะ จะเกิดภาวะหนืดก็คือแทนที่เลือดมันจะเดินสะดวกนะคะ ไหลเวียนสะดวกมันก็จะไหลเวียนช้า พอไหลเวียนช้าในขณะที่หัวใจต้องสูบฉีดในระดับเดิม มันจะเพิ่มระดับมากขึ้น เพราะเมื่อไหร่ที่เลือดของเรามันมันเคยสมมุติมันเคยมีน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หัวใจมันต้องใช้คำว่าใช้แรงบีบเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อให้ ระดับของเลือดที่ไปเลี้ยงร่างกายอ่ะอยู่ในระดับเดิมนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือ เมื่อไหร่ที่เลือดเอ้ยหัวใจสูบฉีดเพิ่มมากขึ้น ตัวที่ตามมาก็คือความดันมันจะสูงนะคะ ความดันจะสูง อันนี้มันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นทานน้ำลดภาวะ เกิดอาการหนืดของเลือดนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันจะทำให้เซลล์ในร่างกายเราของเรามันไม่ฝ่อ มันจะฟูเพราะว่าน้ำมันจะไปช่วยให้เซลล์ของเรามัน ใช้คำว่ามันตึง มันเต่ง มันตึงอยู่ตลอดเวลานะคะ เราจะไม่เกิดภาวะของการเหี่ยวหรือฝ่อเร็วจนเกินไปเนาะ อย่างที่สองเรื่องของการออกกำลังกาย หลายๆคนออกกำลังกายก็ ต้องดูสภาวะแต่ละคนนะ ถ้าให้ครูแนะนำก็คือ ถ้าคนที่ไม่ถนัดในการออกกำลังกายหนักๆ เอาแค่ว่าให้หัวใจสูบฉีดเกินปกติ ไม่ต้องมากนะคะ สมมุติว่าการเต้นของหัวใจของเราอยู่ที่ระดับร้อยหนึ่งเนาะ คุณก็เอาสักร้อย ร้อยสิบ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบก็พอ ไม่ต้องให้มันเต้นมากกว่านี้แบบสูบฉีดเยอะเกินไปอย่างเงี้ย อาจจะเกิดภาวะช็อกหรือหัวใจวายได้ เอาที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยนิดหน่อย จริงๆอ่ะการออกกำลังกายก็คือเพื่อให้การเต้นของหัวใจของเรามีการเผาผลาญเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ เอาแค่แค่เรารู้สึกว่าเออการหายใจของเรามันเพิ่มจากระดับปกติก็พอ อันนี้นะคะ ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายอาจจะ สิบ นาที สิบห้า นาที แต่ควรจะ ทุกวันหรือสัปดาห์นึงให้ได้สัก สาม หรือ สี่ วันต่อสัปดาห์ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ ต่อมาเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับ หลายๆคนรู้อยู่ว่าการพักผ่อนนอนหลับเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่า เคยเป็นนะคะ เกิดภาวะนอนไม่หลับ ทำยังไง ทำยังไงก็นอนไม่หลับ อุ๊ยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ อยากจะนอนหลับบางคนแบบหัวถึงหมอนปั๊บหลับปุ๊บ โอ้โห เขาทำได้ยังไง ไอ้เรานับแกะสักพันตัวแล้วยังไม่หลับ หรือบางคนถึงขั้นต้องใช้ยาในตัวช่วยในการนอนหลับพักผ่อนนะคะ ต้องทานยานอนหลับถึงจะหลับได้ อันนี้ก็มีเยอะแยะมากมาย ครูถึงบอกว่าการนอนหลับก็เป็นตัวหนึ่งในช่วยของความดัน เพราะเมื่อไหร่ที่เรานอนไม่สามารถนอนหลับได้ ก็คือร่างกายมันยังต้องใช้พลังงาน เมื่อใช้พลังงาน หัวใจมันก็ต้องสูบฉีดอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆหัวใจมันมีเวลาที่ ต้องพักผ่อนนะคะร่างกายมันจะได้ใช้คำว่าลดระดับการสูบฉีดลงนะคะไม่ใช่หยุดเต้นเลยนะลดความใช้ว่าความถี่ของการสูบฉีดโลหิตนั่นก็ถือว่าหัวใจได้พักผ่อนแทนที่มันจะปั๊มในระดับนี้ปุบปับปุบปับนับหนึ่งนับสองนับหนึ่งนับสองคุณอาจจะนับหนึ่งสองสามปั๊บหนึ่งสองสามพอตอนที่เรานอนหลับพักผ่อนก็คือ สมองเรามันไม่ได้คิด นะคะร่างกายมันก็ใช้คำว่ามันจะสโลว์ อ่ามันจะลดกระบวนการต่างๆของร่างกายลงเข้าสู่โหมดใช้คำว่า ช้าลงช้าลงช้าลงในระดับนี้หัวใจก็จะทำงานช้าลงด้วยก็ถือว่ามันได้พักผ่อนในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ได้นอนเลยมันก็ทำงานระดับนี้แหละค่ะความดันมันควรจะลดลงด้วยมันก็ไม่ลงนะคะ เพราะทุกอย่างในร่างกายมันยังทำงานอยู่ในโหมดโหมดปกติของเราอะพอเรานอนไม่หลับหรือว่าอาจจะมากกว่าเดิมเพราะว่ามันเกิดภาวะเครียดไงภาวะเครียดเครียดคือข้อสุดท้ายนั่นคือทำตัวเองให้เป็นคนอารมณ์ดี อารมณ์ดีก็อาจจะโฟกัสยากใช้คำว่าไม่เครียดนะคะไม่เครียดอาจจะเข้าใจง่ายทำยังไงให้ตัวเองไม่เครียดการที่ไม่เครียดคือต้องอารมณ์ดีแล้วจะทำยังไงให้เป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหมคะทำยังไงถึงจะอารมณ์ดี คุณรู้หรือไม่หนึ่งในสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงก็คือภาวะเครียดนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเครียดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความคิด มันจะคิดเยอะอ่ะ พอคิดเยอะ ก็คือสมองมันทำงาน พอสมองทำงานใช่ไหมคะเราก็รู้แล้วว่าสมองอ่ะมันจะสั่งสารออกมาเพื่อควบคุมการทำงานต่างๆในร่างกายเมื่อไหร่ที่สมองหลั่งสารของความเครียดออกมาน่ะ ร่างกายมันจะมีภาวะเครียดแล้วมันจะทำงาน เพิ่มมากขึ้นเมื่อเพิ่มมากขึ้นอย่างที่ครูบอกหัวใจก็ทำงานเพิ่มมากขึ้นเมื่อหัวใจทำงานเพิ่มมากขึ้นความดันขึ้นไหมคะ ขึ้นโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรแค่คุณเกิดภาวะเครียด รู้สึกวิตกกังวลคิดกับเรื่องงาน ทั้งๆที่หมดเวลางานแล้วก็ยังคิดอยู่เห็นไหมคะทุกอย่างมันยังทำงานอยู่ความดันมันก็ขึ้นเป็นปกติแต่เมื่อไหร่ที่คุณอารมณ์ดีก็คือคุณไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องงานละไม่ได้กังวลหรือไม่ได้ มีเรื่องราวต่างๆในหัวสมองอ่ะหัวโล่งเมื่อไหร่ที่หัวโล่งเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่า ยิ้มได้กับทุกเรื่องราวรู้สึกว่า วันนี้เราหัวเราะเยอะคุณจะรู้สึกเลยว่าเออ ความดันจะอยู่ในแบบ เออไม่ปวดหัวไม่รู้สึกหน้ามืดวิงเวียนเพราะว่าความดันโลหิตสูงเวลามันขึ้นมากๆนะคะก็จะทำให้คุณหน้ามืดเป็นลมได้ เนาะหรือบางคนรู้สึกเลยว่าหัวใจมันเต้นเร็ว บางคนก็ถึงขั้นแน่นหน้าอก ก็นำไปสู่ภาวะเรื่องของโรคหัวใจได้เนาะอันนี้ก็เห็นเลยว่าเครียดอ่ะมันเป็นตัวที่นำพาต่างๆอันเนี้ย สี่วิธีง่ายๆนะสี่วิธีง่ายๆนะคะคือการ ใช่ว่าทานน้ำเปล่าอันนี้น่าจะง่ายที่สุดเนาะ ต้องบอกเลยนะคะว่าน้ำเปล่าเนาะน้ำเปล่าแล้วถ้าเป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องได้ก็ยิ่งดีนะคะ ไม่เสียตังค์นะน้ำเปล่าไม่เสียตังค์แล้วทานเออหมายถึงว่าถึงจ่ายก็จ่ายขวดละไม่กี่บาทนะคะทานน้ำเปล่า ถูกกว่าใช่แล้วนะบางคนชอบทานชานมเนาะชานมแพงมากนะคะแพงมากแต่ถ้าถามครูน้ำเปล่าดีกว่า ชานมก็ทานได้ค่ะแต่อย่าทานบ่อยให้เราทานเป็นน้ำเปล่าน่าจะดีกว่าเนาะอืมอันนี้ดีมากต่อมาเรื่องของการออกกำลังกายเอาที่ตามสภาพของเราละกันบางคนอ่ะมีปัญหาเรื่องข้อเรื่องของข้อต่อเรื่องของกระดูกเรื่องของเส้นเอ็นแต่ยังไปวิ่งอยู่อันนี้ก็ เราอาจจะต้องดูสภาพร่างกายเราด้วยนะคะเพราะถ้าคนมีปัญหาเรื่องข้อเรื่องกระดูกอะไรเงี้ยการออกกำลังกายในเรื่องของการใช้ข้อน้อยๆอาจจะดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการว่ายน้ำออกกำลังกายประเภทการฝึกโยคะ อ่านะคะฝึกทำโยคะหรือว่าใช้ท่าประมาณว่า ใช้ท่าของฤาษีดัดตนอะไรแบบนี้ค่ะในเรื่องของการผ่อนคลายเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอันนี้จะเหมาะสมกว่าแต่ถ้าบางคนที่แข็งแรงแข็งแรงก็ไปวิ่งได้ไม่มีปัญหาค่ะวิ่งได้ แล้วแต่ใช้คำว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะต่อมาก็เรื่องของการนอนหลับพักผ่อน อันนี้ครูไม่จำกัดเรื่องเวลานะแต่อยากจะให้โฟกัสตรงที่ควรจะเป็นช่วงของ Golden Time ของเราก็คือช่วงของ growth hormone ออกมาทำงานช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองนะคะ ช่วงนี้ถ้านอนได้นอนเหมือนเด็กทำไมเด็กนอนเวลานี้เจริญเติบโตดีใช่ไหมคะนี่แหละก็คือช่วงของ ฮอร์โมน ในการทั้งเจริญเติบโตทั้งทั้งสร้างทั้งซ่อมมันออกมาช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยทำงานหรือวัยชราแล้วนะคะถ้าเราพักผ่อนในช่วงนี้ได้ในทุกๆวันเนาะ ร่างกายของเราคุณจะเห็นเลยว่ามันจะแก่ช้า แก่ช้ากว่าอายุจริงนะคะแต่คนส่วนใหญ่ที่แก่เร็วเพราะว่า ลองไปดูตัวเราเองก็ได้เรารู้สึกว่าเหมือนเราจะแซงเพื่อนในวัยเดียวกัน <laughs> เนาะหรือบางบางคนแซง บางคนอายุเยอะกว่าเราอ่ะแต่เขาดูเด็กกว่าเราในขณะที่เราอายุน้อยกว่าเขาเยอะเลยแต่ทำไมเราแซงเขาอ่ะไปดูเวลานอนของเราค่ะว่าเรานอนช่วงเวลานี้ไหมเพราะบางคนไม่นอนเวลานี้ไปนอนเวลาอื่นนะคะไปนอนเวลาอื่น ไปทำบ่อยๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าเออใช่ใช่จริงๆลองลองปรับตัวเองให้มันนอนช่วงเวลานี้คุณอาจจะตื่นหลังจากตีสองก็ได้นะแล้วก็ไม่นอนเลยก็ได้ไปตื่นอีกเอ้ยไปนอนอีกทีตอนสี่ทุ่มวันถัดไปก็ยังได้นะก็ยังได้ได้เพราะว่าถือว่าช่วงเนี้ย ช่วง golden time หรือเวลาทองคำตรงเนี้ย มันเป็นช่วงที่ถ้าเรานอนแล้วก็หลับลึกได้ในช่วงเวลานี้นะคะคุณจะรู้สึกว่าการพักผ่อนของเราคือเต็มอิ่มคุณได้เต็มอิ่มฮอร์โมนมันจะแบบมาแบบฟูมาแบบฟูพอฟูแล้วคุณจะรู้สึกว่า เหมือนคุณได้กด restart ตัวเองใหม่ในทุกๆวันคุณจะรู้สึกไม่เหนื่อยคุณจะรู้สึกไม่เพลียลองไปทำแล้วสังเกตตัวเองดูนะคะอันต่อมาก็คือเรื่องของอารมณ์ดี อารมณ์ดีง่ายที่สุดพยายามยิ้มให้กับตัวเองในหนึ่งวันให้ได้มากที่สุดนะคะ ยิ้มกับตัวเองให้ได้มากที่สุดหรือลองนึกถึงเรื่องที่ นึกถึงทีไรแล้วเรารู้สึกอมยิ้มกับตัวเองได้ไม่ต้องอายแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวนี้เราใส่แมสใช่ไหมคะต่อให้คุณยิ้มกับตัวเองบ่อยแค่ไหนก็ไม่มีคนอื่นเห็นน่ะเพราะมันอยู่ใต้แมสใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีคนมองว่าเราแปลกๆเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนเราไม่ได้ใส่แมสปิดหน้าปิดตาเนาะเวลายิ้มคนก็จะมองเห็นใช่ไหมแต่ตอนนี้เราใส่แมสปิดหน้าแล้วคุณก็ลองนึกถึงเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่ทำให้เรายิ้มกับตัวเองได้บ่อยๆอันนั้นก็จะช่วยให้เราอารมณ์ดีอารมณ์ดีมากขึ้นหรืออย่างน้อยตอนที่เรายิ้มกับตัวเองอ่ะภาวะเครียดมันจะไม่มันจะไม่เข้ามานะคะ เออมันจะไม่เข้ามาคุณลองนึกถึงตอนเราเครียดคุณยิ้มออกไหมคุณยิ้มไม่ออกแต่เมื่อไหร่เรายิ้มออกเราจะรู้สึกว่าเออเราไม่เครียดมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะเพราะจริงๆอ่ะมนุษย์เราอ่ะจะรับได้ทีละอารมณ์ นะคะทีละอารมณ์เมื่อไหร่ที่เราอารมณ์ดีอารมณ์เสียมันจะเข้ามาไม่ได้แต่เมื่อไหร่เราอารมณ์เสียอารมณ์ดีมันก็เข้ามาไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็ฝากเรื่องของสุขภาพ และตอนนี้นะคะครูเปิดเรื่องของโปรเจกต์ Happiness นะคะโปรเจกต์ Happiness เรื่องของการดีไซน์ออกแบบว่าเราอยากเป็นคนมีความสุขของชีวิตแบบไหนอันเนี้ยครูอยากให้ทุกคนนะคะที่ได้ฟังเนาะ แชร์ แบ่งปันออกไปเนาะครูอ่ะ ตอนนี้ค่ะยินดีรับปรึกษา หรือว่าพูดคุยไม่ใช่คำว่าปรึกษาดีกว่าเนาะใช้คำว่า ครูอยากให้ทุกคนที่มีปัญหาหรือว่าอยากดีไซน์ชีวิตของเราว่าเป็นแบบไหนลองมาพูดคุยกับครูได้นะคะผ่านทาง inbox ก็ได้หรือว่าจะโทรศัพท์ มาที่เบอร์โทรที่หน้าเพจก็ได้นะคะหรือบอกในนี้ก็ได้ศูนย์ เก้า สี่นะคะสาม หก สอง สี่ หนึ่ง หก ห้าก็สามารถโทรมาพูดคุยกับครูได้ว่าอยากออกแบบดีไซน์ชีวิตแบบไหนหรือว่า ครูพอจะแนะนำเครื่องมือที่ ให้เราเอามาเป็นข้อมูลในการคิดว่าเราควรจะมีชีวิตดีๆแบบไหนหรือว่าเราอยากเห็นชีวิตข้างหน้าตัวเองเป็นแบบไหนถ้าตัวนี้เรายังมองไม่ออกนะคะลองมาพูดคุยกับครูให้ครูช่วยใช้คำว่าช่วยเป็นที่ปรึกษาหรือพูดคุยด้วยกันหน่อยว่าเราควรจะเอาชีวิตของเราแบบไหนแล้วถ้าตอนนี้ชีวิตเราไม่ดีอยู่ เราควรจะโฟกัสชีวิตเป็นแบบไหนดีมีวิธีการมีเครื่องมือหรือมีอะไรพอจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้เราใช้คำว่ามาเป็น ตัวหรือเป็นเส้นทางช่วยในการ ตัดสินใจเพิ่มมากขึ้นไหมนะคะครูยินดี ตอนนี้ก็ถือว่า อืมสามารถพูดคุยกันได้นะพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาพูดคุย แล้วก็ขอบคุณสำหรับการเชิญแชร์แล้วก็แบ่งปันข้อมูลวันนี้ออกไปนะคะ ครูบอกเลยว่าจริงๆอ่ะ เราทุกคนอ่ะมีเพียงแค่สองวิค่ะก็คือวิสัยทัศน์แล้วก็วิกฤต แต่ไม่จำเป็นที่เราต้องรอให้ชีวิตของเรามีวิกฤตเกิดก่อน เราถึงจะเกิดวิสัยทัศน์ดีๆที่จะอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยากมีชีวิต ใช้คำว่าที่อยู่อย่างมีความสุขในแบบของเราดีกว่าเนาะ หลายๆครั้งหลายๆคนที่ครูรู้จักส่วนใหญ่ชีวิตมักจะเจอวิกฤตก่อนก่อนที่จะมองเห็นวิสัยทัศน์ว่าเราควรจะใช้ชีวิต แบบไหน สไตล์เราให้เรามีความสุขหรือว่าเราควรจะดีไซน์ชีวิตที่มีความสุขของเราไปในทิศทางไหนหรือเป็นแบบใดที่มันเข้ากับเราจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็มาแชร์เรื่องของสองวิว่าจริงๆชีวิตเราทุกอย่างนะคะ มันเป็น จริงๆอะทุกอย่างมันเป็นเครือข่ายกันหมดคุณนึกถึงใยแมงมุมเนาะมันจะเป็นเครือข่าย มันจะเป็นเครือข่ายมันจะเป็นโครงข่ายไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของมนุษย์เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆจริงๆอ่ะมันเป็นในระบบเครือข่ายอยู่แล้วนะคะมันเป็น network อยู่แล้วสังเกตดูดีๆสังเกตดูดีๆเพียงแต่ว่าเราจะมีวิสัยทัศน์ในการนำพวกระบบเครือข่ายต่างๆเหล่านี้ เข้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราให้มันดีขึ้นได้อย่างไร นะคะอันนี้มันต้องขึ้นกับวิที่หนึ่งของเราก็คือวิสัยทัศน์ของเรา อันที่สองวิกฤตเนาะ วิกฤตมันก็มีทั้งวิกฤตที่ทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้น กับวิกฤตที่มันทำให้ชีวิตของเรามันแย่ลงนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้คำว่า ทุกอย่าง มันอยู่ที่เราแล้วค่ะว่าสองวินี้เราอยากให้วิที่หนึ่งหรือวิที่สองมันเกิดขึ้นก่อนกัน แล้วเราถึงจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ใช้คำว่าที่มันถูกใจเราที่สุดนะคะเพราะครูบอกเลยว่าบนโลกนี้ไม่มีอะไรดีที่สุดมันมีแต่ว่าอะไร ที่มันตอบโจทย์ชีวิตของเราได้มากที่สุดอะไรที่มันให้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการกับชีวิตของเราได้มากที่สุดเท่านั้นเองนะคะ ง่ายที่สุดก็คือการมีข้อมูล การที่เราจะมีข้อมูลหนึ่งก็คือ ต้องมีคนรอบตัวที่มีทั้งวิสัยทัศน์ที่ดีเป็นคนที่มีความคิดที่ดีกับมาดูเครือข่ายความคิดของเรา เครือข่ายผู้คนที่อยู่รอบๆเรานะคะ เครือข่ายในวิสัยทัศน์ของเราว่าเรามองไปแบบไหนแล้วเราก็ใช้ เครือข่ายเหล่านั้น connection เหล่านั้นสิ่งดีๆเหล่านั้นนะคะ มาปรับมาประยุกต์กับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็มาแชร์แล้วก็แบ่งปันแล้วก็โปรเจกต์ของครูเนาะ เรื่องของโปรเจกต์ Happiness เอาเป็นว่า ครูยินดีเป็นเพื่อนคุยละกันเรื่องของการที่เราอยากมีชีวิตมีคุณภาพที่ดีแต่มันจะดีได้ยังไงแบบไหน แล้วก็จะมีเครื่องมืออะไรมาช่วย ให้ให้มันดีขึ้นในแบบของเราหรือว่าตอบโจทย์เราได้มากที่สุดนะคะอันนี้ก็สามารถ ส่ง เรื่องราวเข้ามาพูดคุยกันได้หรือจะโทรมานัด หรือโทรมาคุยมาปรึกษาครูก็ได้นะคะเอออันนี้ยินดียินดีแล้วเดี๋ยวเราอืมเจอกันครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนค่ะ